ไม่ค่ะ อันนี้ขายไง
อันนี้หกตัวร้อยอันนี้ห้าตัวร้อยอร่อยนะ ใช่
โอ้ ตั้งตั้งหกตัวเหรอ จะกินหมดไหม
อันนี้ห้าตัวร้อยครับ ย่างแล้วก็ไม่เยอะนะใช่
ยัง
หอมมีด้วยไม่เค็มครับ
อ่า อ่า อ่า
เนี่ย
This a
เนี่ย
squid
หมึกใหม่ด้วย
หมึกอะไรเนี่ย
อันนี้หมึกเนี้ยครับอร่อยมาก ใช่
หมึกเนื้อ
ใช่ย่างแล้วหอมด้วย เนี่ยผัก
อ๋อ เอา เอา อ่ะ เดี๋ยวดูตังก่อน มีตังไหม <laughs> มีตังไหม <laughs> เดี๋ยว กินแล้วให้หนุ่มสามคนเนี้ยหนีเลยใช่ป่ะ <laughs> เออ โอเค เอา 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 เอาห้าตัวร้อยค่ะ พี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
สารคามครับ
อ้าวสารคามนะคะ พี่ from สารคาม หนูคนสุรินทร์ เดี๋ยวให้ดูหนุ่มเด้อ แอบดูหนุ่มหล่ออยู่ข้างเรานิดหนึ่ง โอ้ยเนี่ย โอ้ยกำลังวัยอ้อๆเลยทุกคนดูดิ สามคนเนี้ยอ้อมาก <laughs> กำลังเป็นเขาเรียกมะม่วงอ่อนอยู่ <laughs> นะพี่เนาะ พี่ไปไหนครับ ซี จี พี่มาพัทยาจ้ะลูก พี่มาแอบดูฝรั่งจ้ะ เผื่อพี่ว่าแบบว่าจะมีฝรั่งชอบพี่นะ แต่ว่าพี่นั่งจน เหี่ยวเหมือนอันนี้แหละ <laughs> ปลาหมึกอ่ะพี่แห้งหมดเลย ยังไม่เจอเลยลูก อันนี้พี่สั่งปลาหมึกนะครับ ทุกคนอยากมากินปลาหมึกย่างสดๆต้องมาที่หาดพัทยา อันนี้พัทยากลางหรือพัทยาอะไรพี่
พัทยาเหนือครับ
อันนี้พัทยาเหนือเหรอ อ๋อ พัทยาเหนือ นี่ดูหนุ่มหล่อฝั่งนู้นดิ แน่ เออ เราก็มองแต่หนุ่มฝั่งนู้นแหละ เราไม่ได้มองปลาหมึกนะคะทุกคน เป้าหมายเราอยู่ทางนู้นนะคะ นี่เป็นไง หน้าตาดีไหม ดี มากินปลาหมึกกันนะคะ พี่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขายแล้ว ขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืน
ไม่ไม่ประมาณสามทุ่มเลยแหละ
อ๋อเหรอ ประมาณสามทุ่ม ขายดีไหม ช่วงเนี้ย มันเงียบนะ
พอได้เงียบ
พอได้เหรอ แต่ว่านักท่องเที่ยวไทยเยอะนะ
ใช่
เนี่ย หนูงง แต่ว่าถ้าท่องเที่ยวไทยอ่ะจะขายดีกว่านักท่องเที่ยวฝรั่งนะปลาหมึกย่าง
ใช่ มันต้องเทศกาล
ต้องเทศกาลเหรอ
ใช่ มันต้องเทศกาล
อืม เอ้า ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะ อันไหนขายปลาหมึกเยอะๆกว่ากัน
ไทย
ใช่ไหมจริง
ใช่
หนูบอกเลยก็อันเนี้ยเขาจะเหม็นเนี่ย ก็หนูกินให้สามคนนี้ <laughs> มาอย่างหนู
นี่มันไม่กินหรอกฝรั่ง
ไม่ไปกิน เขาไม่กิน
มันโลกพูดเลยนี่ว่า
เออ นี่ โอ้ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ นี่ เราจะมากินปลาหมึกย่างนะ เราไม่ได้กินมันฝรั่ง เราจะกินปลาหมึกย่างแทนนะทุกคน เย้ มีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้ม ธรรมดาที่ไหน โอ้โห เสิร์ฟถึงนี่เลยนะ เสิร์ฟ เสิร์ฟถึงหาดเลยนะ ขอให้เฮงขายหมดไวๆจะได้กลับบ้านนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ดูทุกคน ปลาหมึก โอ้โห ธรรมดาที่ไหนแอดอ่ะ กินปลาหมึกย่างนะคะนี่ ต้องมาที่หาดพัทยานะ มาช่วยอุดหนุนคนไทยนะ นี่ พี่เขาแบกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้ายันสามทุ่มนะ นี่ ขอให้ขายหมดไวๆนะคะ จะได้กลับบ้าน กลับบ้านบ่อยไหมเนี่ย
ฮะ
กลับบ้านบ่อยไหม
ครับผมกลับบ้านก่อน
อืม จากสารคามมาพัทยากี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงครับ
โอ้ อุ้ยไกลกว่าบ้านหนูอีก พี่อยู่อำเภออะไร
อำเภอโกสุม
ฮะ
อำเภอโกสุมครับ
โกสุมพิสัย อืม